ช่วงที่ครูนับ one two three อย่าลืมหายใจเข้านะช้าๆออกเข้าตามรอยฟัน ให้ครูนับก่อนนะ one two three go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุด เตรียมตัว ยังอยู่ที่ตัวโดนะเป็นเสียง R one two three go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดน้ำทิพย์คนเดียวนะ one two three go 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดเสียงต้องดังกว่านี้นะมันเบาไป พี่แกงลูกเต็มตัว one two three go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่ามองกันสิ เพื่อนร้องไม่ได้เธอรู้ไหม เอาใหม่ ตัว R เสียงนี้นะ น้ำที่หันมามองเปียโนลูก
อย่ามองหน้า
อย่ามองหน้ากันสิเขินกัน เต็มตัว พี่แกงตัวนี้นะ R เต็มตัวนะ one two three and go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดนะน้ำทิพย์เป็นเสียงดังอย่างนี้นะลูกน้ำทิพย์นะเตรียมตัวหายใจนะ one two three go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุด very good ต่อไป
อืม
เห็นไหมออกเสียงนิ่งๆนะ เสียงดังๆเอาทั้งคู่ก่อนนะ one two three go 2 3 4 5 6 7 8 9 10จุดน้ำทิพย์เพี้ยนลูก น้ำทิพย์คนเดียว ลองดู3 4ถูกต้องให้คุณนับก่อนวันที่นะ ขอเสียงดังเลย
อีกรอบ
one two three go 2 3 4 5 6 7 8 9 10จุดพี่แกงเตรียมตัว one two three go 1 2 3 4พี่แกงเพี้ยน
พูด
เอาหาก่อน ถูกต้องเต็มตัว one two three go 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดน้ำทิพย์ เตรียมตัว
สู้
one two three go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดทั้งคู่เลย เตรียมตัว one two three and go 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุดโอเค ทำไมพี่แกงเหมือนลมจะหมดก่อน
ใช่
เหรอลมจะหมดเหรอ?